ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง เคล็ดวิธีการทำบุญต้อนรับปีใหม่ ที่ทุกท่านไม่ควรพลาดสำหรับวันแรกของปีสำคัญมากนะทำตามนี้ถ้าอยากมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี โชคลาภจะมีเข้ามาไม่ขาดสาย ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็หมดไปอีก1 ปีแล้ว ซึ่งต้องขอบอกว่า เวลาผ่านไปเร็วมากๆและอย่างที่เรารู้กันดีว่า ในช่วงของการเริ่มต้นปีใหม่ หลายคนก็มักจะชอบทำบุญตักบาตรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้ชีวิต และถือเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ในปีใหม่อีกด้วย หากใครที่ชอบทำบุญเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว เรามาทำบุญต้อนรับปีใหม่ 2565 กันนะครับ การทำบุญขึ้นปีใหม่ การทำบุญเหล่านี้ เชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้จักและเคยได้ทำกันมาบ้างแล้ว เพราะการทำบุญด้วยวิธีนี้ เรียกได้ว่าเป็นการทำบุญที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก และอาจเป็นความเชื่อที่ว่าในช่วงของการเริ่มต้นปีใหม่ เราก็ควรที่จะทำบุญตักบาตรหรือทำบุญขึ้นปีใหม่ เพื่อที่ปีใหม่นี้จะได้เป็นปีที่ดีแก่ชีวิตของเรา อีกทั้งยังทำให้เราได้ย้อนคิดถึงสิ่งต่างๆที่เราได้ทำไว้ในปีก่อน ถ้าสิ่งไหนที่เราเคยทำไม่ดีเอาไว้ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงยกโทษและอภัยทานให้แก่เรานั่นเอง ถามว่าการทำบุญปีใหม่เสริมสิริมงคลในเรื่องใดบ้าง ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างมา3ข้อนะครับ นั่นก็คือ 1. ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีสำหรับการทำบุญตักบาตรขึ้นปีใหม่นั้น เป็นการทำบุญที่สืบทอดกันมายาวนาน นับหลายปีแล้ว และมีความเชื่อที่ว่า ในช่วงก่อนขึ้นปีใหม่ เราจะต้องมีการทำพิธีกรรมเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ให้แก่ชีวิตเราได้พบเจอแต่เรื่องดีๆ ในปีใหม่นี้ ดังนั้นการที่เราได้มีการจัดงานทำบุญปีใหม่ สิ่งนี้จึงเป็นหนึ่งปัจจัยที่ช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีเหล่านี้ให้คงอยู่ต่อไป 2. ส่งเสริมผู้ทรงศีลและทรงธรรม สิ่งสำคัญของการทำบุญขึ้นปีใหม่อีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ การที่เราได้ส่งเสริมท่านผู้ทรงศีลและทรงธรรม หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราสามารถส่งเสริมท่านได้ในเรื่องใดบ้าง นอกจากการทำบุญแล้ว การที่เรานำสิ่งที่ท่านบอกท่านสอนไปปฏิบัติและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นคนดี ประพฤติดีต่อผู้อื่นและสังคม อีกทั้งยังช่วยเผยแพร่ศาสนา ให้คนทั่วไปได้รู้จัก สิ่งนี้ก็อาจจะทำให้หลายคนหันมาสนใจทำบุญมากขึ้น และถือเป็นการส่งเสริมในเรื่องของพระพุทธศาสนาตามไปด้วย 3. ส่งเสริมทำให้ชีวิตดีขึ้น ช่วงของการเริ่มต้นปีใหม่ ถ้าใครที่อยากจะให้ชีวิตของตนเองดีขึ้น พบเจอแต่ความสุข ความเจริญ แน่นอนว่าเราจะต้องทำแต่เรื่องดีๆ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเอง โดยเฉพาะการเริ่มต้นปีด้วยการทำบุญ สิ่งนี้จะช่วยส่งเสริมทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมาไม่น้อยเลยจริงๆ สำหรับสิ่งที่ควรทำในวันขึ้นปีใหม่นั้น เริ่มต้นปีใหม่ทั้งที เราทุกคนก็ควรจะมีความสุขในการใช้ชีวิตตามไปด้วย เพราะเชื่อว่าเมื่อไรที่เรามีความสุข สิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาแต่เรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิตเรา และถ้าใครอยากจะให้ชีวิตของตนเองดีขึ้นจากเดิม ก็สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ 1. ตื่นเช้าทำบุญตักบาตร วันแรกในช่วงต้นปี เราก็อาจจะต้องตื่นแต่เช้า ทำบุญตักบาตร รวมถึงการสวดมนต์ไหว้พระ ขอให้ชีวิตเราได้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขทั้งทางกายและใจ ทำอะไรก็ราบรื่น และประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ฝันไว้ เพราะเชื่อกันว่าในช่วงปีใหม่ ถ้าเราเริ่มต้นในสิ่งที่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งผลดีต่อชีวิตเราตามไปด้วย 2. ทบทวนเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลาของปีก่อนๆ เราอาจจะต้องมานั่งคิดและทบทวนให้ดีว่าที่ผ่านมานั้น เราได้ทำอะไรไม่ดีไว้หรือไม่ สิ่งที่เราได้ทำอยู่ในตอนนั้น ส่งผลทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่ ถ้าเกิดเราเคยทำอะไรไม่ดีไว้กับใคร เราก็อาจจะต้องเข้าไปปรับความเข้าใจกับเขาคนนั้นพร้อมกับปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเอง 3. กราบขอพรผู้มีพระคุณอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราเป็นเรามาจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือผู้มีพระคุณที่คอยอบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูเรามาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นในช่วงของการเริ่มต้นปีที่ดีเราก็ควรที่จะเข้าไปกราบไหว้ และขอพรจากท่านเพื่อส่งเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตเพราะท่านเปรียบเสมือนพระในบ้านที่เราควรให้ความเคารพนับถืออยู่เสมอ 4. ทำจิตใจให้เบิกบานอยู่เสมอเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นมาไม่น้อยเพราะการที่เรามีความสุขในทุกๆวันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาในชีวิตบ้าง เราก็จะมีสติมีสมาธิสามารถแก้ไข และจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและแน่นอนว่าเมื่อไรที่เรามีความสุขและมองโลกในแง่นี้สิ่งดีๆเหล่านี้ก็จะสามารถแบ่งความสุขให้คนอื่นได้ด้วยทำให้เขาเหล่านั้นยิ้มและมีความสุขไปพร้อมกับเราไม่น้อยเลย 5. คิดดีทำดีอยู่เสมอสิ่งที่จะช่วยนำพาให้ชีวิตเราได้พบเจอแต่เรื่องดีๆนั้นเชื่อไหมว่าความคิดและการกระทำของเราก็มีส่วนที่จะทำให้ชีวิตเราได้พบเจอกับเรื่องต่างๆได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะคิดดีทำดีหรือทำในสิ่งที่ไม่เดือดร้อนใคร แล้วชีวิตเราก็จะต้องพบเจอแต่เรื่องที่ทำให้สบายกายสบายใจอย่างแน่นอน 6. จัดงานเลี้ยงในครอบครัวเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ใครหลายคนไม่ควรมองข้ามเริ่มต้นปีใหม่แบบนี้เราก็อาจจะจัดกิจกรรมกับคนที่บ้านบ้างอาจจะเป็นการแลกของขวัญปีใหม่ ทานข้าวหรือจัดงานสังสรรค์ต่างๆนอกจากจะทำให้เรามีความสุขและได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนที่เรารักแล้วสิ่งนี้ยังถือเป็นการสร้างสารสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวอีกด้วย นอกจากการทำบุญปีใหม่ที่ส่งผลดีและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเราแล้วการท่องคาถาสะเดาะเคราะห์ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะช่วยส่งเสริมทำให้ชีวิตของเราพบเจอแต่เรื่องดีๆมากยิ่งขึ้นดังนั้นกระผมจะขอแนะนำพระคาถาสะเดาะเคราะห์กรรมเพื่อให้ทุกท่านได้น้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับโดยให้ว่าตามดังนี้นะโมเม โรเตโข สัพพะเทวานัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมา นุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พระเคราะหะจะเทวดา สุริยัง วันทัง ปะมุญจักกะสสิภูมิโบ จะเทวานัง พุทโธ ลามัง ทวิสติ ชีโว สุโกจะ มหาลาถัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ เมื่อทำการท่องพระคาถาเสร็จ จากนั้นให้เรากราบ3 ครั้ง พร้อมกับกล่าวคำว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ โดยคาถาข้างต้น เราจะทำการท่องด้วยกันทั้งหมด7 วัน ใครที่ทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว รับรองได้ว่าสิ่งร้ายๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา จะเบาบางลดลงอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง ที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ